ไร่ละ หนึ่งพัน บาทรอบสอง ธกส.โอนวันนี้ สองธค.ทั่วประเทศ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา วันนี้วันศุกร์ที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้อง ชาวนานะครับที่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่ รับสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาท ซึ่งวันนี้นะครับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับก็จะทำการ โอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทรอบที่สองให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนา สองจุดศูนย์สี่ แสนครัวเรือนกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับเช็คด่วนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทธกส.แจ้งโอนเงินเข้าบัญชีตรง วันนี้ สองธค.เกษตรกรชาวนา สองจุดศูนย์สี่ แสนครัวเรือนทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับใครยังไม่ได้เงินสอบถามธกส.สาขาใกล้บ้านด่วนนะครับ แผนการจ่ายเงินปีนี้ โอนเงินเป็นรายตำบล หรือเช็คที่เว็บไซต์ของ ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม นะครับ อัปเดตความคืบหน้าโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกร ค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทับ หกสิบหก หรือโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับ ได้มีการจ่ายเงินช่วยเหลือรอบแรกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา จำนวน สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ รายนะครับวงเงิน ห้าหมื่นหกร้อยสิบหก ล้านบาทนะครับ และล่าสุดนะครับนายกษาป นรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับได้เปิดเผยว่าธกส.นะครับจะจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับชาวนารอบที่สองในวันนี้นะครับสองธันวาคมหกห้าทุกจังหวัดทั่วประเทศย้ำนะครับทุกจังหวัดทั่วประเทศให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จำนวน สองแสนสี่พันสี่ร้อยสิบเจ็ด รายนะครับวงเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้ ร้อยแปดสิบจุดสองเก้า ล้านบาท ทั้งนี้นะครับเกษตรกรสามารถเช็คสถานะโอนเงินได้ผ่านลิงก์ของ ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สำหรับความคืบหน้าผลการดำเนินการโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก รอบที่หนึ่งนะครับ กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับได้จัดส่งข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวณวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีเกษตรกรที่เพาะปลูกในพื้นที่มีเอกสารสิทธิ์และไม่มีเอกสารสิทธิ์ขึ้นทะเบียนแล้วทั้งสิ้นจำนวน สี่จุดห้า ล้านครัวเรือน เนื้อที่ปลูก หกสิบเอ็ดจุดสาม ล้านไร่ ผลผลิตรวม ยี่สิบหกจุดหก ล้านตันข้าวเปลือก หนึ่ง นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิเกษตรกรจำนวน สองจุดหนึ่ง ล้านครัวเรือน เนื้อที่ปลูก ยี่สิบหกจุดแปด ล้านไร่ ผลผลิตรวม เก้าจุดหกสอง ล้านตันนะครับ สอง นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่เกษตรกรจำนวน สองจุดหก แสนครัวเรือน เนื้อที่ปลูก สามจุดเก้า ล้านไร่ ผลผลิตรวม หนึ่งจุดเจ็ดสอง ล้านตัน สาม นะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีเกษตรกร เจ็ดจุดศูนย์สอง หมื่นครัวเรือน เนื้อที่ปลูก เก้าจุดสี่หก แสนไร่ ผลผลิตรวม หกจุดสี่ห้า แสนตัน สี่ นะครับ ข้าวเปลือกเจ้าเกษตรกร แปดจุดสามสอง แสนครัวเรือน เนื้อที่ปลูก สิบสี่จุดหก ล้านไร่ ผลผลิตรวม แปดจุดเจ็ด ล้านตัน และ ห้า นะครับ ข้าวเปลือกเหนียวเกษตรกร หนึ่งจุดแปดห้า ล้านครัวเรือน เนื้อที่ปลูก สิบห้า ล้านไร่ ผลผลิตรวม ห้าจุดแปด ล้านไร่นะครับ ทั้งนี้นะครับ ผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ที่แจ้งเก็บเกี่ยว แบ่งตามช่วงเวลาประกันรายได้ข้าวนะครับ ทั้งนี้เงินที่เงินโครงการจะเข้าก็คือธนาคารธกสเท่านั้น หากไม่มีให้รีบไปเปิด แต่เปิดแล้วไม่ต้องเอาบัญชีมาให้สำนักงานเกษตร เพราะเกษตรไม่มีช่องคีย์ข้อมูลจะลิงก์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งถ้าอยากทราบว่าเงินเข้าบัญชีไหนเช็คที่เว็บไซต์ของ ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม นะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรชาวนาและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกัน และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้